มาพี่น้อง มื้อนี้พามาหาเห็ดเด้อ มื้อนี้นี่ พามาเลาะป่าเห็ดนี่ มีบ่น้อนี่ ป่าเห็ดนี่ โอ้ เห็ดขมเด้อนี่ ลืมเห็ดขมนี่แหละไม่ได้แล้วนี่ เอาไปแกงก่อนสักหม้อ หาเห็ดขมก่อน เห็นเห็ดขมบ่น้อนี่ ออกหรือเปล่านี่ นี่พามาเลาะ เลาะป่านี่ นี่ นี่ โอ้ย หนาม ใส่ละเห็ดนี่ ออกบ่ล่ะ เดี๋ยว ค่อยๆ เลาะไปนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อะไรนี่ ดอกอะไรนี่ โอ้ ดอกนี่เขาก็กินได้อยู่นี่ นี่ บางคนเขาก็กินนะนี่ ดอกนี้ บางคนเขาก็กิน บางคนเขาก็ไม่กิน มีเปล่าเห็ด เห็ดมีไหมเอ่ย นี่เห็ดนี่ โอ้ เป็นตามีอยู่นี่ แต่บ่เห็นมีนี่ โอ้ เดี๋ยว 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 เดินไปเรื่อยๆ นี่แหละ นี่ต้นดอกกระเจียวนี่ แต่ดอกมันหมดแล้วล่ะนี่ นี่ต้นดอกกระเจียวนี่ มันหมดแล้ว ยุงเยอะในป่านี้ ยุงหลาย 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 โอ้ หาไปเรื่อยๆ อย่างนี้แหละนี่ วิถีทำมาหากิน หาของป่า หาเห็ด พวกมักโคกก็ขึ้นโคก พวกมักลงน้ำก็ลงน้ำตั๊ว มักไผมักมันนี่ โอ้ มีบ่น้อเห็ดนี่ เดี๋ยวหาเรื่อยๆ แล้วนี่ จะไปพ้อแตนจะเป็นใช้ได้นะ ถ้าพ้อแตนแล้วก็ห่วย ตัวใครตัวมันตั๊ว โอ้ ต้นไม้นี่ทำไมต้นใหญ่จังวะ โอ้ย มีบ่น้อเห็ดนี่ ไสละเห็ดนี่ ไสละเห็ดนี่ เห็ดขมบ่นี่ เห็ดหยังนี่ โอ้ มีบ่ หาดู มีบ่น้อพี่น้อง เห็ดขมนี่ ออกหรือยังล่ะ ลืมเห็ดขมยูคานี่ โอ้ มีบ่ มีบ่น้อ เห็ดขมยูคานี่ ออกบ่ล่ะ นี่เห็ดอีหยังนี่ เห็ดเบอร์ตัวนี้ โอ้ ภารกิจล้มเหลว